เอาละครับทุกคนวันนี้ผมจะมาทำกำแพงด้วยฟักทองครับ แต่ก่อนอื่นครับเรามาดูสิ่งที่น่าสนใจกันแป๊บหนึ่งเจ้น้ำการค้าครับรับเติม Robux ในราคาตามนี้เลยครับทุกคนสำหรับใครที่อยากเติม Robux นะครับต้องเจ้น้ำการค้าเลยครับเปิดให้บริการมามากกว่า 8 ปีครับและจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายครับใครที่สนใจนะครับอยากเติม Robux นะผมมีลิงก์เพจและ ไลน์เนี่ยอยู่ใต้วิดีโอเลยครับสามารถกดได้เลยนะเติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอนครับ วันนี้เรามากับคลาส farmer ครับทุกคนเพราะว่าเราต้องใช้ skill ในการรดน้ำต้นไม้เพื่อให้มีฟักทองเยอะๆครับเราก็เลยต้องมากับ farmer ครับซึ่งก็บอกเลยว่าเป็นคลาสที่ไม่มีปืนมาให้อีกแล้วผมก็ต้องไปฟาร์มไปหาปืนอีกแล้วครับเดี๋ยวผมขอออกฟาร์มก่อนทุกคนเราต้องฟาร์มกันเยอะมากครับ เราไม่มีอาวุธมานี่เราสามารถจัดการกับหมาป่าได้ยากมากเลยนะเว้ยเพราะว่าถ้าเกิดเราจะเข้าไปตีนี่ก็เลือดลดเราก็จะตายง่ายมากครับแปลว่าเราต้องหาปืนก่อนเลยเปิดกล่องครับ ได้ขวานเยี่ยมเลยผมรู้สึกว่าถ้าเกิดเราทำกำแพงด้วยฟักทองเนี่ยมันกันโจรได้นะเว้ยคือมันกันพวกลัทธิได้อะเพราะคราวที่แล้วอะตอนที่ทำอาหารกองทัพภูเขาครับตอนนั้นอะพวกลัทธิมันเดินไม่ทะลุอาหารมันเดินยากอะเราอาจจะใช้กันได้นะเว้ยต้องรอดูครับโต๊ะคราฟเลเวล2แล้วก็แผนที่ฟาร์มมาอันนึงห้องครัวครับนาฬิกาครับฟาร์มอีกอันไปเลยโอเคได้ไปเยอะเลยครับ วางฟาร์มไปเลย2อันวางนาฬิกาด้วย วางห้องครัวด้วย และรดน้ำด้วยครับ ตอนนี้ฟักทองเราได้ออกลูกมาแล้วครับผมเห็นเมื่อกี้มี2ลูกแต่ว่าผมออกมาฟาร์มก่อนเดี๋ยวเราค่อยกลับไปเก็บตอนกลางคืนครับเราต้องใช้เวลาให้คุ้มค่าในตอนกลางวันครับ ได้เวลาอัพแคมป์ไฟเป็นเลเวล4เยี่ยมครับและก็มาเก็บเกี่ยวกันเถอะผมบอกเลยว่าเราได้1 2ลูกก็ยังดีครับวางไว้ก่อนและพวกนี้เราก็วางไว้นี่ด้วยเรามาทำหม้อข้าวครับ และก็เอาผักใส่เข้าไปครับ เฮ้ย UFO เหรอโอ้ UFO ยังอยู่ว่ะโอ้ my god ไม่เจอตั้งนานครับไม่เจอตั้งนานไหนเขาบอกว่าเอาออกไปแล้ววะสรุปมันยังอยู่ครับโอ้อย่างนี้เดี๋ยวผมต้องไปเอาปืนเอเลี่ยนหน่อยละเยี่ยมเลยผมจะมีปืนเอเลี่ยนใช้สุดยอดครับเดี๋ยวนะเมื่อกี้มันตกหรือเปล่าอ่ะมันตกใช่ไหมมันมาบินบินมันก็ต้องตกดิวะแต่ว่ามันตกที่ไหนอ่ะอาจจะตกไกลๆวะตอนนี้ฟาร์มของต่อก่อนแล้วกันอาจจะเดินไปเจอก็ได้เนาะ โอ้นั่นไง UFO เจอแล้วโอเคแต่มีหมาบ้าเฝ้าอยู่แล้วก็มีเอเลี่ยนด้วยเอเลี่ยนยังตายยังวะเหมือนจะตายแล้วแต่มีหมาบ้าเดี๋ยวผมต้องเข้าไปแล้วก็ไปหยิบฉกปืนมาให้ได้ถ้าผมฉกปืนมาได้แล้วก็ผมก็ชิลแล้วนี่ผมไม่คาดคิดมาก่อนว่าผมจะได้เจอ UFO อีกแล้วแม่งมาเฉยเลยวะอาจจะมาแค่ลำเดียวปะเออเห็นมันตกลำเดียววะ เอ้ยผมได้ลูกโบ้แล้วเอ้า ได้เวลาหมาบ้าพวกนี้อุ้ยอยู่ใกล้เกิน ไปซะ อุ้ยหิววะอุ้ยผมหิววะอุ้ยแย่แล้วชิบหายแล้วกินเนื้อดิบ กินเนื้อดิบไปก่อน ขอเธอขอปืนเอเลี่ยนเยี่ยมเลย ผมได้ปืนเอเลี่ยนแล้วครับ ว้าวโอเค กลุ่มลัทธิมาที่บ้านพอดี ผมได้ปืนดีมาด้วย อันนี้สบายแล้วชิลแล้วอ้าวเมื่อกี้ผมมีซุปอยู่ที่ตัวนี่หว่าทำไมผมหิวแล้วผมไปกินเนื้อดิบทำไมวะ ไม่เข้าใจเลยวะ เดี๋ยวผมจะปลูกผักเพิ่มอีก2แปลง ลัทธิมาแล้ว แต่ว่าผมมี ray gun ครับ ผมชิลผมมี ray gun ทั้งๆที่ผมเป็น farmer แต่ผมมีปืนใช้ว่ะ การสร้างรั้วฟักทองของเรารอบนี้จะเป็นไปได้ด้วยดี ทุกคนผมไม่ออกฟาร์มที่ไหนแล้วนะ ผมได้ปืน ray gun มาแล้ว ตัดไม้อย่างเดียวแล้วตอนนี้ เดี๋ยวเราปลูกผักรัวๆเลย โอเค ตอนนี้เราได้ฟักทองมาอีก2ลูกเลยเหรอ แล้วก็อย่างอื่นไม่น่าสนใจครับ พวกนี้เดี๋ยวเอาเก็บไว้ใส่ biofuel ได้ เราต้องสร้าง biofuel ก่อน โอเค มีอะไรอย่างอื่นที่เราต้องสร้างอีกหรือเปล่า ดูเหมือนจะไม่มีแล้ว เครื่องขุดน้ำมันไม่ต้องหรอก เราใช้ biofuel เลย ทีนี้ผมก็ปลูกต้นไม้เยอะๆเลยครับ มาอีก4อัน เรามาลองวางกันว่ารั้วฟักทองเนี่ย มันจะเป็นยังไงที่ผมต้องการนะครับ เฮ้ย ล้มว่ะ เอาใหม่ เฮ้ย ชิบหายแล้ว ตั้งไม่ได้ว่ะ เราต้องให้มันอยู่นิ่งก่อน แบบนี้ นี่เลยรั้วฟักทองของเรา วางเข้าไป 4 ชั้น เพราะถ้าเกิดชั้น 5 เนี่ย มีโอกาสที่จะตกเลยครับ แต่ผมว่าเอาจริงๆนะรั้วฟักทองเนี่ย ถ้ามัน 5 ชั้นได้มันจะสวยกว่าว่ะ อันเนี้ย4ชั้นมันเตี้ยไป ไอ้ลูกแอปเปิลนี่ทำไมมันกินไม่ได้วะ ดูเด็กผมกดกินแม่งกินไม่ได้ครับ โอเคมาเก็บฟักทองกัน 1 2 โอ้โห น้อยจังวะ เดี๋ยวผมขอทดลองก่อนว่า 5 ชั้นทำได้หรือเปล่า 1 2 3 4 5 โอเคเนี่ย ถ้าเป็น 5 จะเป็นอย่างนี้ เอ้ย ถ้าโดดขึ้นข้างบนก็ได้อยู่นะ โอเคไม่ได้ครับ ต้อง 4 ชั้นเท่านั้น ถ้า 5 เยอะไป 4 ชั้นก็โอเคแล้วทุกคน เราจะได้ไม่ต้องใช้เวลานานเนาะ ตรงเนี้ยเราปลูกไปเพิ่มอีก 5 อัน แล้วก็รดน้ำรัวๆ ผมว่านะแม่งกันโจรได้ เชื่อดิ รั้วฟักทองอ่ะ คืออย่างน้อยโจรเห็นก็ต้องงงอ่ะ โอเคเรามาดูก่อนว่าเราจะได้กี่อันนะ เดี๋ยวผมขอเก็บข้าวโพดออกไปไกลๆก่อน มาดู 1 2 3 4 5 6 อัน เรากองไว้ครับ เดี๋ยวเราค่อยเรียง และเราสร้างเพิ่ม 3 อันสุดท้ายครับ ตอนนี้เรามีแปลงผัก 20 อันครบเลย ซึ่งแปลว่าผมจะได้ฟักทองอย่างน้อยเนี่ย เฉลี่ยแล้วเนี่ยจะได้วันละ 20 ลูก ไม่ใช่วันละ 20 ลูกดิ มันโตทุก 2 วันถูกปะล่ะ ผมจะได้ 2 วันเนี่ยได้ 20 ลูก ก็คิดเป็นวันละ 10 ลูก วันละ 10 ลูกก็เท่ากับว่าจะได้รั้ววันละ 2 แท่งกับอีกครึ่งหนึ่ง ใช้เวลานานอยู่ เราไม่มีอะไรต้องทำแล้วเนาะ เราออกฟาร์มชิลๆดีกว่าเนาะ ในเมื่อทุกอย่างมันเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ผมมาเรียงดีกว่า ได้รั้ว2อันแล้ว เอามาดีรั้ว3อันแล้วนะทุกคนทำไปเล่นไปนะรั้ว3อันแล้วด้วยโอ้โห ช้าชิบหายมาแล้วครับวันนี้1 2 3 4 5 6 7ครับเฮ้ยทุกคนวันนี้โจรมาครับกลุ่มลัทธิมาว่ะวันนี้เราจะได้ลองว่าเฮ้ยมันจะเดินทะลุตรงนี้ได้หรือเปล่านี่เรารอมันมาให้มันเดิน เฮ้ยมันเดินทะลุได้ไงวะเฮ้ยอะไรไม่สมจริงเลยฟักทองอะไรมันเดินทะลุฟักทองได้ไงวะแต่ไม่แน่ถ้าเกิดฟักทอง2ชั้นอาจจะทะลุไม่ได้ก็ได้เนาะ แคมป์ไฟเลเวล6ไปดีเจอพลังเข้าพรวดเข้าไป เฮ้ยดูมันไม่ตรงอ่ะโอ้โหไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเนี่ยในการสร้างกำแพงฟักทองเนี่ย โอเคเราได้กี่แถวแล้วเนี่ย7แถวครับใกล้แล้วทุกคนใกล้ความจริงแล้วครับตอนนี้ก็ได้มาตั้งเยอะ7แถวนะ วันนี้ฟักทองมา2ลูกเองว่ะ โอ้ทุกคนผมรู้แล้วว่าทำไมฟักทองมันมาน้อยโอ้โห กูลืมรดน้ำครับ กูปลูกอย่างเดียวเก็บอย่างเดียวลืมรดน้ำมาดิก็ว่าแล้วทำไมมันมาน้อยจังวะ ทุกครั้งที่ผักโตนะทุกคนนะเราต้องย้ำเตือนกับตัวเองไว้เสมอว่าต้องรดน้ำก่อนครับและครั้งต่อไปฟักทองมันจะได้ออกนะครับ หูรั้วสูงมากว้าวล้มไปแล้วครับเนี่ยทุกคนเดี๋ยวผมต้องหาฟักทองอีกน่าจะหลายร้อยลูกอยู่นะ มาวันนี้ได้กี่ลูกต้องอย่าลืมที่จะรดน้ำก่อนแล้วค่อยเก็บครับแล้วเราก็เก็บเลย1 2 3 4 5 6 7มันต้องแบบประมาณเนี้ยนะตอนเนี้ยผมบอกเลยว่าผักผมมันเหลือสุดๆอ่ะเดี๋ยวผมต้องกินมันให้หมดเว้ยเราจะไม่เก็บไม่ได้ด้วยนะเราต้องให้ฟักทองขึ้นครับก็แปลว่าผมต้องเก็บมันออกมาทุกคนเดี๋ยวเราเจอกันอีกทีตอนที่ผมฟาร์มฟักทองไว้เยอะๆเลยดีกว่า ทุกคนผมว่านะเว้ยฟักทองนะเราจะได้แค่วันละ2แท่งครึ่งถูกปะล่ะมันจะใช้เวลาผมจะต้องอยู่ไปกี่คืนแล้วผมจะต้องเล่นไปกี่ชั่วโมงเราถึงจะล้อมทั้งหมดนี้ได้ครับ ที่ทุกคนเห็นอันนี้นะครับนี่นะรั้วเท่านี้นะกี่แท่งวะเนี่ยกี่แท่งไม่รู้อะผมเล่นมา1ชั่วโมงครับอันนี้ดูรวมๆแล้วน่าจะ5 6 7 8ชั่วโมงโอเคผมบอกให้นะทุกคน <laughs> ผมทำเล็กๆดีกว่าเราประมาณนี้พอ นี่เท่านี้พอนี่ครับล้อมรอบเล็กๆดีกว่าทุกคนนะไม่งั้นเดี๋ยวจะแย่เอานะครับสิ่งที่ยากของการสร้างรั้วด้วยฟักทองนะทุกคนนะซึ่งมันไม่มีใครทำหรอกถ้ามันกลิ้งไปชนเพื่อนเนี่ยเพื่อนมันจะล้มด้วยครับเป็นปรากฏการณ์ domino effect มันจะล้มต่อๆกันไปและมันจะทำให้เราช้าขึ้นเยอะเลยครับจากที่ปกติมันก็ช้าอยู่แล้วเนี่ยกว่ามันจะโตนะครับ เห็นไหมทุกคน มันจะเป็นแบบนี้ครับถ้าเกิดมันชนเพื่อนเราต้องย้อนกลับไปทำแถวที่เพื่อนมันล้มด้วยฉะนั้นเนี่ยการทำรั้วด้วยฟักทองนะครับเราต้องใจเย็นๆครับทุกคนเราต้องให้เวลากับมัน เฮ้ยโอเคอยู่นะ แม้ว่ามันจะคดเคี้ยวเป็นงูนิดหน่อย เราจะล้อมตรงนี้ครับ ล้อมตรงโต๊ะคราฟล้อมตรงแปลงผักด้วย ล้อมมานี่ แล้วเราจะปิดตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นทางเข้าของเราครับ เฮ้ยใช้ได้อยู่นะ สวยอยู่นะ ดู ดูดิ ถ้าเราเข้าไปเดินชนมันจะล้มป่าวะทุกคนครับ เฮ้ยไม่ล้มนะ เละหมดเลยทีนี้ เละหมดเลย แค่พยายามจะเอาลองเอาซุปมาทำรั้วเฉยๆ ฟักทองผมล้มหมดเลยวะผมว่านะทุกคน ผมว่ามันยังใหญ่ไปอยู่เว้ย เราจะเสียเวลากันเยอะมาก มันใหญ่เกินไป ไม่ได้ครับ อย่างที่ผมบอกเราต้องดูความเป็นจริงด้วยนะ เราควรทำเล็กๆครับทุกคน ถ้ามันใหญ่เกินไป โอ้โห ผมจะต้องใช้เวลากี่ปีอะทุกคน หมายถึงแบบกี่ปีในโลกความจริงอะเราทุกคนลองคิดดูดิ ถ้าเกิดผมต้องใช้เวลา 30 ปีอะและคลิปนี้มันก็ไม่จบสักทีอะถูกปะล่ะ สมมุติว่าผมต้องล้อมรั้วด้วยฟักทองเนี่ย แล้วผมต้องใช้เวลา 30 ปีในการทำคลิปนี้ให้เสร็จอะผมก็ไม่ได้ลงสักทีใช่ปะเพราะว่าเฮ้ยทุกคนก็ถามว่าเฮ้ยพี่หายไปไหนวะ หายไปไหนไม่ลงคลิปเลย อย่างเงี้ยผมก็ไม่ว่างตอบด้วย เพราะว่าอะไร ผมล้อมรั้วฟักทองอยู่ จะเสร็จอีกทีก็ 30 ปีข้างหน้า แล้ว 30 ปีข้างหน้ามันก็ไม่มีคนดูแล้วอะทุกคนอาจจะโตกันหมดแล้ว จนเลิกเล่นเกมกันแล้ว หรือว่าเกม Roblox อาจจะปิดไปแล้วเงี้ย หรือ Roblox อาจจะยังอยู่แต่ว่า map นี้อาจจะปิด อย่างนี้ก็ไม่มีใครดูแล้ว เนี่ยผมไม่อยากให้มันจะยาวนานขนาดนั้นนะครับ ก็เลยเราทำให้มันเล็กๆดีกว่าเนาะ มันล้มอีกแล้วว่ะ มันกวนตีนผมว่ะครับทุกคน เฮ้ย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 มันล้มอีกแล้วว่ะ โอเคทุกคน ตอนนี้เมื่อผมลดขนาดรั้วลงไป เพราะว่าไม่อยากให้ทุกคนรอคลิปนานถึง 30 ปี ตอนนี้รั้วเราก็มาถึงครึ่งทางแล้วครับ เย้ ดีใจไหม ดีใจไหมทุกคน ผมดีใจนะ จากตอนแรกก็คือตรงนู้นเลย ล้อมตรงนู้นเยอะๆครับ ไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ครับ เลยหดเข้ามา หดเข้ามาเป็นตรงนี้ ก็เป็นไปไม่ได้ <laughs> ไม่เป็นไปไม่ได้อยู่ แล้วก็ตอนนี้เฮ้ย เท่านี้พอ เป็นไปได้แล้ว อันนี้คือเป็นไปได้ของจริงเลย ไหนดูซิว่าถ้าเกิดเราวางแบบนี้เข้าไป มันจะออกมาดูดีขนาดไหนกันเอ่ย ว้าว อะไรวะเนี่ย เรารอฟักทองโตอีกนิดหน่อยครับทุกคน แล้วรั้วของเราก็จะสำเร็จไปได้ด้วยดี ทุกคนเรามาดูกันดีกว่าว่าโจรจะเห็นเราหรือเปล่า พวกกลุ่มลัทธิไม่เห็นผมแน่นอน ผมหลบในดงฟักทองครับ ยังไงก็มองไม่เห็นนะเฮ้ยไม่เห็นจริง เฮ้ยมันไม่เห็นจริงครับ ดูดิมันงงกันเลยอะไอตัวนี้งงเลยอะ หาผมไม่เจอมันงงเลยอะตัวเนี้ย ดู เดินกันมั่วไปหมดเลย ไม่รู้ว่าผมอยู่ตรงนี้เว้ย เฮ้ยเฮ้ยมันไม่รู้จริงไอตัวนี้เดินมาใกล้ๆแล้วยังไม่รู้เลยอะ ดูดิ เฮ้ยนี่ผมเอ้ยรั้วฟักทองสำเร็จนะเว้ย คือโลกันมันเข้าไม่ได้อะมันแบบแหวกดงฟักทองเข้ามาได้ แต่ว่ามันมองไม่เห็นครับสำหรับใครที่อยากจะพรางตัวแล้วก็วิธีนี้น่าจะเป็นวิธีที่ดี ในการเสียเวลาหลายชั่วโมงในการสร้างรั้วฟักทองแล้วก็แอบเนียนๆ แต่สุดท้ายก็ต้องออกมาฆ่ามันอยู่ดีครับ ทุกคนครับ ผมว่านะ บางทีมันอาจจะใหญ่ไป บางทีมันอาจจะใหญ่ไปว่ะ ผมว่าไม่ได้แหละนะครับ นี่ถ้าเราลดเหลือแค่นี้ นี่ถ้าเราลดเหลือแค่นี้อะทุกคน ตรงเนี้ย เอาแบบนี้น่าสนใจ ได้เวลาเปลี่ยนแปลงรั้วกันหน่อย ใกล้แล้วทุกคน กำแพงฟักทองสุดยิ่งใหญ่ของเราใกล้สำเร็จแล้วครับ เฮ้ย มันล้มได้ไงอะยังไม่มีใครโดนเลย โอ้โห ใกล้แล้วทุกคน ไม่คิดไม่ฝันมาก่อนว่าเราจะทำรั้วฟักทองได้ออกมายิ่งใหญ่ขนาดนี้ ก็ต้องบอกเลยนะทุกคนว่าสิ่งที่ผมคิดตอนเริ่มคลิปมาเนี่ย มันไม่ใช่แบบนี้นะเว้ย สิ่งที่ผมคิดก็คือเป็นรั้วฟักทองสูงๆยิ่งใหญ่ แบบว่าเท่ๆ แต่อันนี้มันอะไรวะเนี่ย อันนี้มันกลายเป็นบ้านฟักทองจิ๋วอย่างนั้นเหรอ โอ้เฮ้ยแต่มันก็เท่ไปอีกแบบนะ เดี๋ยวเรารอตอนเช้าครับ กำแพงฟักทองของเราก็จะสำเร็จแล้วทุกคน แต่ว่าผมคำนวณให้ทุกคนแล้วนะ ผมประมาณเอา ถ้าเกิดจะสร้างล้อมกำแพงด้วยฟักทองด้วยแคมป์ไฟที่เลเวล6เนี่ย จะใช้เวลาประมาณ 6 ชั่วโมงอาจจะใกล้เสร็จอ่ะ ผมคำนวณให้ทุกคนแล้วสำหรับใครที่อยากลองล้อมรั้วด้วยฟักทองก็ลองดูเลยครับ เอาล่ะทุกคน กำแพงฟักทองสุดยิ่งใหญ่ของผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เป็นไงทุกคนยิ่งใหญ่ไหมครับ ยิ่งใหญ่ไหม ทุกคนพูดได้เลยไม่ต้องอายหรอกว่ามันยิ่งใหญ่ใช่ไหมล่ะ เอาละทุกคน คลิปนี้มีแค่นี้แหละทุกคน <laughs> คลิปนี้มีแค่นี้แหละก็ไม่มีอะไรมากสำหรับใครที่อยากทำตามนะ เอาเวลาไปนอนพักผ่อนครับ อย่ามาทำอะไรแบบนี้นะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน คลิปนี้บ๊ายบายครับ